ค่ะวาวา channel มาอีกแล้วนะคะ อันนี้คลิปที่สองนะคะ กับเขาลูกนี้นะคะ นี่จ้ะ ให้เบิ้งอัน ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวย วันนี้ขึ้นเขาสูงนิดนึงค่ะ มากับสามสาวตามเคยนะคะ ไปดูกันดีกว่า ไปกันเลยจ้าจ้าเพื่อน ฮึบอุ้ยอันนี้หนังไก่ นี่ ได้ได้ได้อยู่นะ โอ้ย
ทำน้ำพริกกรอบอร่อยเลยนะคะเนี่ย
สวยสวย โอ้ยมันกำลังอ่อน
ว่าเก็บเหรอตกลงอ่ะ
เก็บหนังแกะเอ้ยหนังไก่ไม่ใช่หนังแกะ
อันนั้นหนังไก่เหรอ
อันนี้หนังไก่ ที่มีที่มีเข็มนะ ที่มีเข็ม ใช่ ทำหล่นไหน เห็ดอะไร เนี่ยค่ะ มันจะต่างกันนิดนึงเห็ดหนังแกะ เห็ดหนังแกะมันจะสีมันออกจาก ขุ่นๆเนาะ เนี่ย อันนี้เห็ดหนังไก่ อ๋ออันนี้เห็ดหนังแกะ อันที่ว่าเก็บคือเห็ดหนังไก่ อันนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ป้าก้อยมาเก็บ ว่าจะเก็บอันนี้ค่ะ ป้าก้อยแกจะเอา ฮะ อ๋อ ดีๆป้าก้อยเดินดีๆ อุ๊บ
ต้องแวะมาหาพี่วามันถึงสนุก
<laughs>
ไปเห็นคนเดียวมันไม่สนุก
ใช่แล้ว มาพี่วามันจะได้มีความมวลความมัน
ทำงานทำมัน ว้าข้างหน้าน่ะ
ความฮา โอ้ยหี
เว้ยเฮ้ยเว้ย <laughs> น้อง น้องน้องพูดไปกับพี่วาเลยเห็นไหมล่ะเออเฮ้ยเนาะ อยู่ใกล้กันก็อันนี้กันลาหากันละทีนี้
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้ออัน คันพี่ ถ้าพี่กลิ้งตกรับด้วยนะข้างล่างน่ะ
จ้ะ
<laughs>
เป็นป้าก้อย ป้าก้อยได้เห็นอะไร
รับเด้อรับให้ไหวเด้อ
ไม่ก็จะกินร่วมกันแล้วเนาะ
<laughs>
ปลาแบบนี้นะคะนะ
อันนี้อันนี้ใครเก็บไม่รู้ไม่เอาค่ะ หรือกวางเตะมั้ง นี่ สีเห็นคะสีมัน เห็ดดำเยอะเนาะ ป้าเอาเป็น เอาเห็ดหยังทางหญ้าเนี่ยบ่เข้าใจเจ้าของจะเอาหญ้าไปปลูกอยู่บ้านบ่เนี่ย <laughs> ป้าก้อยไปไหนแล้วล่ะ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันต่อนะจ๊ะนะ
เป็นนักไก่
โอ้ย เห็นเห็นเห็ดหนังไก่กับเห็ดเหลืองด้วยเนี่ย
เป็นนักไก่จ้า
เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง
เห็ดดำก็มีค่ะ
อยู่ตารางนี่มีแต่เห็ดดำ
เนี่ยเนี่ย
อุ้ยดอกงามเนี่ย ดอกสวยจังเลยเนี่ย เข้ากันย่างต่อ นั่งตรีเก็บ เห็ดหนังไก่ โอ้ อีหยังมากีดขวางทางเดินเนี่ย ข้ามกันเด้อ ว้าว <laughs> ข้ามบ่ได้ขาสั่น <laughs> คนขาสั่นคนเตี้ยข้ามบ่ได้ <laughs> มันอยู่ด่างได้มา <laughs> เอา
พี่มาทางพี่เห็นไปไหนคะ
เออเนาะทางดีๆก็บ่ย่างเนาะมันย่างอย่างทาง อย่างๆเนี่ยโอ้ โอ้ได้แล้วได้แล้ว <laughs> เบอร์ เฮ้ย เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง ฮะ <laughs> อ้าวป้าก้อยอยู่ตรงนี้เหรอคะ <laughs> อุ้ยเห็นเห็นเห็นมุงนี่เห็นมันงามเดี๋ยวสิลงเก็บจักหน่อย เห็ดดำ ดอกสวย อ๋อ ฮะ
ป้านู่นนู่นนู่น
ตกกระจายเบิด
เต็มเลย
ร้องสนุกตกใจหมดเลย
เอาถุงจะเอาถุงที่ไหนใส่กันเล่า
ร้องสะเดะขาวตกจาเหมาะเลยเห็ดเหลืองอีกแล้วจ้า เนาะ ว้าตื่นเต้นเล่น ตื่นเต้นเล่น
เล่นรัวๆเลยนะคะ
เอา
ไปพี่บะ
ตรีงง ตรีงงตื่นเต้นเล่น เอ้าโอ้อันนี้มันบน มันบ่งาม อะไรปะก้อย
มีถุงให้ป้าเลยเหรอ
ไม่มีคน
ปะก้อยรู้จักตื่นเต้นเล่นไหมคะ
น้ำแกะน้ำแกะ
เมื่อกี้มันเห็น
ใหญ่ค่ะ
นู่นนะเยอะแยะเลยนะป้าก้อย
ถุงแล้วสิ
อ๋อ
เดี๋ยว
ป้าก้อย
เดี๋ยวมาอีกรอบนึง
เดี๋ยวป้าก้อยป้าก้อยเอาตะกร้านี้ไม่ล่ะเดี๋ยวหนูเอาตะกร้าเล็กป้าก้อยจะได้ไม่หนัก
โอเคอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกันก็ได้อะ ให้ป้าก้อยหิ้วไป ป้าก้อยจะได้ไม่หนักว่าเอาตะกร้านี้ก็ได้ เอาใส่นี้หน่อยไหม ปฏิโต ปฏิโต <laughs> โอ้สวยจุงเบยป้าก้อยสวยจุงเบย
สวยค่ะ
<laughs> สวยจุงเบย เอ้ย
ก็ชอบหนังแกะค่ะเพื่อนๆ อันนี้วาเขาก็ลองแล้วแหละว่าน้ำพริกโอเคอยู่ว่า ถ้าเอาหนังไก่หนังแกะทำเนี่ยมันก็จะ
อ่ะเดี๋ยวหนูหิ้วกระเป๋า
เอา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  เอาไอ้ป้ามาก่อน
เอาอะไรคะมีด
เดี๋ยวป้าจะตัดตูดมัน
มีด
ค่ะ
ฝนลงเม็ดอีกแล้ว
เอาเลย
อ๋อหนูก็เอามีดหนูเกือบทิ้งไว้ตรงนี้แหม
เต็มตะกร้าแล้วป้าเอ้ย
ก็นั่นแหละ
ให้ป้าก้อยเอาตะกร้าใหญ่ไปใช้ ว่าจะหิ้วอันเล็กๆเพราะว่าตัวเล็กค่ะ เบิ่งจ้ามันคือหลายคักหลายแน่แท้
ตีกองไปก่อนค่ะสิจ้ะ
ปาด ปาด โอ้ย กิ่งไม้ก็ได้
เก็บเก็บมูลฟุ้งนะครับไปแล้ว
เก็บฝูงนี้เหรอ
เก็บฟุ้งแล้วก็จะไปเก็บ
เก็บฝูงนี้ก็เต็มแล้วมั้ง
เต็มแล้ว
เก็บฝูงนี้ไปไหนคะ
ไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ กลับนะคะ
แล้วค่อยมาใหม่
อืมมาล้างที่มันเห็ดดำเยอะ
มืออื่นมืออื่นมาใหม่
โอ้ย
พี่บาบอกโอ้ย <laughs> พี่บาต้องกลับบ้านทั้งนั้น
พี่วาก็ต้องกลับบ้านนะโอ้ไม่หัวขมิมเอ๊ะหัวหัวทิ่มขมั่มเลย เห็ดนะไม่ใช่คน
เรากลับบ้านเราก็มากัน
อ้าวไอ้นั่นกระทิมไม่กระทิม
ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป
เต็มเลย
<laughs> ไม่กระทิมขา อย่างนี้
โอ้ยเพื่อน
ป้า ป้าเก็บเอาหน่อยเด้อ เดี๋ยวหนูมาเก็บหนูไม่ไหวแล้วจ้ะ มันเยอะเกิน
เยอะเกินค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าก้อยเก็บกองไว้ก่อนเหมือนเหมือนคราวที่แล้วอ่ะป้าก้อยก็จะ
เก็บกองแล้วมามาเอาต่อเหรอคะ
บอ ก็จะตัดขา
เอาเหรอ
ตัดขา
ไง
อ๋อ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 
ไม่ใช่ดำ
นี่แหละสิ่งต้องการ
เหรอ
สิ่งที่ต้องการ
เหรอ
เพราะว่า ป้าก้อยมีแผนว่าจะทำน้ำพริก พริกกรอบของป้าก้อยนั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยป้าก้อย
เห็ดดำ
มันมันเยอะไป เก็บ
เห็ดดำก็หลาย
มันเลอะเลอะไป
โอ้ หลายขนาดค่ะ
อ่ะป้าก้อย
วางไว้นั่นแหละ
หนูว่าช่วยเก็บ
ไม่ต้องช่วย
อ้าวอ้าวผิดอีก
ผิด
<laughs> ผิด
เดี๋ยวเก็บเอง
โอ้หนูว่าช่วยเก็บหนูว่าผิด <laughs>
ขอบใจนะ
โอเคงั้นหนีละ <laughs> ป้าก้อยเขาจะเก็บต่อนะคะวาแม่วาไม่ช่วยแล้ววาโดนด่าแล้ว
บอกว่า
<laughs> ว้าย โอ๊ยอีอย่างเนาะวาเนี่ยหนูว่าขึ้นเขาก็เข้าบ่ได้ด้วยเนี่ยหัวถิ่มหัวต่ำอยู่เนี่ย อุ๊ยอันนี้มันมันอะไรไม่รู้มันเปื่อยเปื่อยใส่ไม่เอา ได้ให้ป้าก้อยเก็บเอามันมืดแล้วเด้อเนี่ย
มืดที่ไหนแล้ว
เอามืดจริงนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูเห็ดดำดี